โอ้ย ตื่นเช้ามาเราก็ต้องออกกำลังกายนะฮะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง เอ้ยบรรยากาศที่ใช้ได้เลยนะใครตีกันวะเฮ้ย นี่มันรูอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นถ้ำ แม่แถวบ้านเรานี่ มีแต่เรื่องแปลกๆไหนดูซิ เฮ้ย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  what เฮ้ย ไอ้ตัวอะไรไอ้อัปเกรดแกเป็นใครเฮ้ยวิ่งเข้ายานเฮ้ยไปเลยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นทางที่ กระบะตกนะฮะอุ้ย นั่นมันอะไรนะ ลองไปดูก่อน น่าจะเป็น ลูกตุ้มช็อกโกแลตช็อกโกบอล <gasps> อะ เฮ้ยนั่นมันของเรานะ เฮ้ย นั่นมันของเราเอาคืนมาไอ้แมวไม่ มันขโมยออมนิทริกผมไป ไปใช้ยังไงทีเนี้ย โอ้ไม่ แล้วมันรีได้ไหมไม่ได้แคปซูล ผมได้ทำการเจอนาฬิกาที่แปลกประหลาดขึ้นมาผมได้หยิบขึ้นมาแล้วผมก็เลยลองกดไปดูใช้ไงวะ ใช้ไง ใช่แล้วครับ ผมก็พยายามที่จะเรียนรู้มัน แต่ก็งงๆอยู่ว่ามันใช้ยังไง เออแปลงร่างยังไง ก็เลยลองกดมั่วๆดู เฮ้ย มาแล้ว อุ้ย ผมเจอเอเลี่ยนหลายๆตัวซึ่งผมไม่ค่อยรู้จัก ใช่แล้วครับ เป็นตัวที่ผมไม่คุ้นเคยเลย งั้นสถานการณ์ตอนนี้ผมต้องเอาตัวนี้แหละครับในเวลาฮีโร่เอากดไงวะ กดไงวะเดี๋ยว เอ้ยตูม ฮิปบลอส โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้เฮ้ยเฮล ช่วยด้วยครับผมตัวติดไฟ เฮล ทำอะไรได้มั่ง ผมทำอะไรได้มั่งครับเนี่ย ผมสามารถ บินได้ไหม ผมบินไม่ได้ แต่ผมปล่อยไฟได้อู้ ปล่อยไฟเออเผาต้นไม้เลยเผาต้นไม้ โอ้ไฟเต็มจอเลยเว้ย ว้าว พลังแห่งเพลิง นี่ไงบินได้แล้ว <laughs> แย่ มันสนุกจริงๆเลยนะฮะนาฬิกาอันแปลกประหลาดอันนี้ เขาเรียกว่าออนิทริก เผาให้หมดเลย <laughs> เย้ กลับไปหาปู่ดีกว่าปู่ตอนนี้ปู่เราอยู่ไหนเนี่ยปู่แม็กอะ ไม่มีปู่แม็ก เถอะเอ้ย ไม่เป็นไร แล้วก็เผาป่ากันต่อนี่แน่ ปุ้มบ๊ายบายนี่ ไม่คงไม่แคร์มันหรอก ฮ่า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  ฉันไม่ใช่เบนเทนิสันแต่ฉันชื่อว่าออบิโดมูฮ่าฮ่าฮ่าเย้สนุกจังเลย ผมเป็นเอเรียนผมเป็นฮิปบรัส ผมตัวติดไฟ ฟิว ในขณะที่ผมกำลังสนุกอยู่นั้นเฮ้ยเวบิก เฮ้ยสวัสดีโอ้ยเวบิกบิ๊กยังเลย เอ้าบินได้ด้วยอ่ะโอ้ไม่นะ กลับมาเป็นมนุษย์อีกแล้ว เอ้ยกลายเป็นเบนเทนิสัน ต้องรอนาฬิกา recharge สินะ ไหนนะวิวแก๊ก Where is วิวแก๊กแล้วก็ปู่แม็ก แล้วก็เกวน นั่นสินะภัยพิบัติข้างหน้าเฮ้ยฉันรู้นะแกเป็นใคร ฉันเบนเทนิสัน ส่วนแกจะเป็นออบิโดฉันมาจับกันจัดกัก ฉันมาจัดการแกแล้ว รอประเดี๋ยว นาฬิกา recharge เรียบร้อย ใช้ไงวะมีกดอะไรอ่ะกดที เอา โฟออม อ๋อนี่เลยไอออบิโดแกไม่รอดแน่ แกจะไปไหน ไอออบิโด อยู่นี่ โอ้เอาทำอะไรวะ แกจะไปไหน อยู่ดีก็กลายเป็นโฟอาร์มนาฬิกาเสียป่ะนี่ หยุดมันไปไหนแล้วล่ะอาบิโด เอ๊ แล้วเรากด นั่นไม่ได้หรอ เอานั่นไงไออาบิโดหยุดอยู่นี่เฮ้ยหยุดเลยไออาบิโด หยุด แกทำให้โลกนี้ปั่นป่วน ฉันหยุดแกเอง อยู่เฉยๆ มันไปไหนแล้ว อ้าว โถ่เอ้ยเฮ้ยกูกิด เอ๊ะทำไมมือเราเป็นอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้นโฟอาร์มฉันโอ้ยแล้วได้ไงอาบิโด แกไม่รอดแน่ฉันมาหาแกแล้ว รอก่อน เฮ้ย ไม่ไปไหนแล้ว นั่นไง เอ๊ะ นาฬิกา recharge รอประเดี๋ยว มันใช้ยังไงนะฮะ ต้องดูวิธีการใช้ อ้าว แย่แล้วอาบิโดเห็นเราแล้ววิ่งเร็ว โอ้โอ้ โอ้ no อย่าทำร้ายเราเลยจะเหยียบเราตายนะ อย่าไออาบิโดมันมองไม่เห็นเรามองไม่เห็นเรา แกไม่รอดแน่อาบิโด ฝากไว้ก่อนเถอะ รอนาฬิกา recharge เสร็จเมื่อไหร่แกไม่รอดแน่ เฮ้ย เสร็จแล้วนาฬิการอไปเดี๋ยวมันมองไม่เห็นเราตอนนี้เราซ่อนอยู่ นี่ โอเคโอเคซ่อนซ่อนซ่อนนาฬิกาเสร็จแล้วใช้เลยแล้วกัน ใช้ไงนี่ เออ กด นี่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  สถานการณ์แบบนี้ ต้อง เออ โอ้ไปแค่นี้เองเหรอ สถานการณ์อย่างนี้ตัวนี้แหละเหมาะสุดเลย ตัวนี้แหละ ย่อสติงฟราย ไปไหนละไออัลบิโด วี จะไปไหนอัลบิโดฉันมาแล้ว เออล่วงล่วงล่วง <laughs> ที่เราแมลงตกน้ำ ฉันมาแล้ว หยุดอยู่นี่นะอัลบิโด แกหนีไม่พ้นหรอก แกหนีเทนนิสันไม่พ้นหรอก เฮ้ยทำไมมีสองตัวล่ะ How แกเป็นใคร แกคงจะเป็น double อัลบิโด เฮ้ย อยู่นี่นะ มาตัวตัวกับฉันนี่ ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยสะพานเชื่อมมันคืออะไร นาฬิกาเฮ้ มันคืออะไรเนี่ยตรงนี้ เหมือนจะเป็นประตูใช่ไหม มันส่องมาตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆ Enter เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย Sting Fire ไม่เข้าใจ Sting Fire เสื้อ Sting Fire หลง Excalibur Temple เอ้ยไอ้นั่นเปล่าวะ Temple เหรอเอ้ยลืมไปแล้วอ่ะในหนังมันคืออะไรวะตรงเนี้ย You are not level remove the sword from the stone ทำเอ้าเรายกมันไม่ได้มันหนัก Excalibur ดาบอะไรอ่ะในเบนเทนมีดาบนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> ดาบอะไรอ่ะ อุ้ยมันอลังการงานสร้างแท้ เราต้องใช้ตัวอะไรยกเนี่ยเดี๋ยวนะ You not allowed to remove this sword ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายกดาบนี้ขึ้นอย่างงั้นเหรอ แกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นใคร ฉันเบนเทนิสัน แต่ตอนนี้เป็นสติงฟรายเราจะกลับร่างภายใน3 2 1ถ้ายกดาบไม่ได้ทำไงชีวิตฮะ งั้นไว้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ย ไปไปไปออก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 วิหารอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้วลืม <laughs> ไม่ได้ดูนานแล้วไปกู้โลกกันต่อไหนดูซิ นั่นสินะเวบิ๊ก double เวบิ๊ก โอ้โห3ตัว แม่งเวอร์เกินไปแล้ว นั่นมันทำอะไรกันวะน่ะ มันขี่คอเล่นกันทำไมนั่นนะโอ้ย เดี๋ยวเวลาฮีโร่ นี่ Accelerate ได้เวลาฮีโร่มาแล้ว วิ่งเลย อ้าว อีตรงทำไมอ่ะ หมดเสียภาพพจน์หมดเฮ้ย Accelerate มาว่ายน้ำทำไมต้องวิ่งบนน้ำ วิ่งโว้ยวิ่ง <laughs> Accelerate แกทำให้ฉันเสีย ภาพพจน์หมด วิ่งเร็ว Accelerate วิ่ง กระโดดขึ้นไปกระโดดกระโดดอึบอึบอึบอ่ะอึบโอ้ยมันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้น <laughs> โอ้ย คือแปลงร่าง Accelerate เพื่อมาว่ายน้ำเล่นจบกันเบนเทนิสัน เฮ้ยไอ้นี่มันเสาคุ้นๆมึงเคยเจอในภาคเอลิทฟอร์ส นั่นต้องไปดูหน่อยแล้ว เสียงอะไรวะ อันนั้นยาบิวแก๊กใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆอันเวบิ๊กกำลังทำลายเมืองอยู่ เสียงอะไร อัปเกรดแล้วกัน อ้าว อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรดแปลงร่าง แปลงร่างสิโอ้มาเป็น มอเตอร์ไซค์นี่อย่างแรงอย่างแรงไปกันเลย อัปเกรดแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์คู่ เป็นอย่างนี้ได้ไหมนี่เป็นอย่างนี้ดีกว่าเครื่องบิน เสียงอะไรวะ นี่ไงไอ้ทุ่งเนี่ยวันนี้อะไรเนี่ย mission ไหนดูสิ โว้โว้โว้นี่อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นจุดฟาร์มใช่ไหมอะไร ดูต้องการเลเวล25ไอ้เขียวๆนี่คืออะไร เหมือนจะเป็นจุดฟาร์มแฮะ ลงก่อนลงก่อน อันนี้มีอะไร ไม่มีดีกว่าไอ้นี่มันเหมือนกับอุกกาบาตแฮะ แหมแล้วตรงไหนเราฟาร์มได้บ้างเนี่ยฟาร์มอะไรไม่ได้เลยแถวนี้เนี่ย ตรงนู้นฟาร์มได้หรือเปล่า โอ้รถมันแรงเว้ย อ้าวรถแรงมากชอบชอบชอบ นี่ไงในภาคเอเลียนฟอร์ส ไอ้ทุ่งเนี่ย จำไม่ได้แล้วฮะแต่ว่ามันจำได้ว่ามีเควินอยู่ด้วย <laughs> เอา เอ๊ะ โอ้ทุ่งนี้เอาซะนึกถึงเลย สรุปมันฟาร์มไม่ได้สินะต้องไปหาฟาร์มจากที่ใดกันในเมืองหรือเปล่า มาวิ่งท่ามกลางโอ้ในมือตอนนี้เรามีออนดิทริกติดมือด้วยแต่ตอนนี้มันใหญ่มากๆเลย แหม ก็ใช้ได้อยู่ชักจะติดใจแล้วสิแหมเขาพูดปู่แม็กมาแต่ไกล ผีมาแล้ว อุ้ยหายตัวได้ ใช่เลยโกฟิกต้องหายตัวได้อยู่แล้ว เอ้ย What อะไรเมื่อกี้ มาอยากฟาร์มทำยังไงดี มีที่ฟาร์มใหม่ นี่อะไร นี่อะไร นี่มันมิสเตอร์สมูทตี้ ของโปรดของฉัน มาแล้ว ขอสมูทตี้แก้วหนึ่งครับแหม847สำนักข่าว ในโลกที่มีแต่ภัยร้ายมันมีฮีโร่สักคนหนึ่งมาช่วยโลกไว้ ซึ่ง ใช่แล้วครับ มันคือโป ใช่ไหมน่ะอาโปหรือเปล่า เฮ้ย ใช่แล้วล่ะ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ทำไมวะ เจอใน Blox Fruits ยังมาเจอใน Ben 10 อีกเหรอวะ ฮะพวกแกเป็นใครเนี่ย เออ เฮ้ยเหมือนจะเป็นไอตัวนี้จังเลย เป็นฮิบัตต่อสิตอนแรกใช้ไม่เป็น ฮิบัตมาแล้ว อยากอัปเกรดจริงๆเลยเนี่ยอัลนิทริกเนี่ย แม่อย่าเป็นอัลติเมทอัลติเมท แถวนี้มีให้ฟาร์มไหมอ่ะ ไม่มีให้ฟาร์มเลยเว้ยเฮ้ย จะรู้ได้ไงว่าฟาร์มไม่ได้ฟาร์มอ่ะเนี่ยฮะ นี่หรือเปล่าเวลกำลังขึ้นอยู่ เรายังไม่หาที่ฟาร์มไม่เจอเลย คนไม่รู้หายไปไหนเจอแล้ว ไอ้โป อ้าวไม่ใช่โปรนี่มันบิ๊กชิว บิ๊กชิวเหรอบิ๊กชิวเตะ อู้ นี่แน่ <laughs> เป็นยังไงล่ะ ไอ้พวก ก่อการร้าย โดนฮิบบัตเผาไหม้ให้หมด ไอ้นี่คืออะไร ฮะ ใครมาทิ้งอะไรไว้สร้างอารยธรรมฮะ คนนี้อุ้ยนี่มันปราสาทไอ้นั่นเปล่า นี่ไงไอ้พวกอัศวินอมตะ อมตะจริงไหม อมตะจริงหรือเปล่าฉันมาแล้ว อู้ดาบ กดสิโอ้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อนึกว่าของอัปเกรดเอานิทริก เหมือนโนเกียเลยเว้ยโทรศัพท์โนเกียป่ะเนี่ยฮะ เออ เราทำอะไรได้บ้างในเนี่ย ไอ้ปราสาทอัศวินอมตะเนี่ยฮะ นี่เผาให้หมดเลยพวกอัศวินอมตะกันเหรอ เออ แกไม่รอดแน่อัศวินอมตะ ฉันคือฮิปบลัส ผู้ชายหัวร้อน ใครจะทำอะไรวะ บูมก็ให้นี่เช็คให้ชัวร์มีตัวอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีนะ ขึ้นดีกว่า บันไดก็สูงสูง ไม่มีอะไรนะ มาทำไมเนี่ย ก็ต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมก็หาวิธีฟาร์มเล่นๆก่อนแล้วกันนะ เผื่อจะอัปเกรดไอออนิทริกอันนี้ได้นะ ผมจะใฝ่ฝันจะเป็น พ่อหนุ่มเบนเทนิสันกู้โลกใบนี้ไว้นะครับ โดยใช้ออนิทริกที่ขั้นสูงสุดเลยนะฮะ เป็นอัลติเมทเวบิ๊กไปเลย <laughs> โอเค ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย